เริ่มต้นเลยนะคะ เมื่อเราเตรียมผมเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่ตันขอบอกนิดนึงค่ะ อยากให้ถ้าผมบางนะคะ ทรงนี้นะ อยากให้เราม้วนผมกันเอาไว้ก่อน ม้วนผมเพื่อที่จะเพิ่มวอลลุ่มให้ผมมีความพองฟูนะคะ ทำทรงนี้แล้วเราจะได้ทำง่าย แล้วทรงผมเราจะสวยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ มัดผมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่ตันมัดผมรอไว้แล้วนะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเรามัดเรียบร้อยแล้วนะ เราทำมีช่องตรงนี้เห็นไหม เราเอาหางม้านะคะ ใส่เข้าไปในนี้เลย หลังจากนั้นค่ะ ดึงช่อผมตรงนี้ วิธีดึงนะคะ ให้เราจับช่อเล็กๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงขึ้นมา แล้วช่อผมของเรานะคะ จะพองฟูนะคะ สวยดูมีวอลลุ่มนะคะ จับเส้นเล็กๆก็พอนะคะ ไม่ต้องจับเยอะ เพราะว่าถ้าจับเยอะค่ะ เราจะจับผมไม่ติดนะคะ เราก็จะดึงยากด้วย เราจะค่อยๆดึงออกมาแบบนี้นะ วันนี้นะคะ เป็นการทำทรงผมรับปริญญานะคะ ทรงผมบายเนียร์นะคะ เพื่อนๆนะ สามารถสลับกันทำได้เลย ดูคลิปนี้แล้วก็สลับกันทำกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จับช่อผมด้านข้างนะคะ หนึ่งช่อ จับแล้วก็พาดทับหนังยางของฝั่งตรงกลางเอาไว้ แล้วด้านข้างนี้อีกหนึ่งช่อนะคะ โดยวิธีการมัดนะคะ เราจะเอียงไปไว้ด้านข้างแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ใช้หนังยางมัด ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ใช้หนังยางสีใสๆนะคะ มัดไปเลย แบบนี้นะ มัดให้แน่นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เห็นช่องตรงนี้ไหม เอาหางม้านะ ใส่เข้าไปในช่องนี้ หลังจากนั้นค่ะ ดึง เสร็จแล้วเราจะค่อยๆดึงช่อผมออกมา ให้มีความพองฟูสวยงามนะคะ อย่างที่พี่ตันบอกนะ จับช่อ เล็กๆพอ เห็นไหมคะ ผมเราก็จะพองแล้ว พองมาปิดหนังยางตรงนี้ด้วย เสร็จแล้วนะคะ จับช่อผมตรงนี้มาหนึ่งช่อ ดึงนะคะ แล้วก็พาด ผ่าน หนังยางไป จับตรงนี้มาอีกหนึ่งช่อ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะ มัดผมนะคะ โดยที่เราจะเฉียงไปฝั่งนี้นะ สลับข้างกันเลยนะ เสร็จแล้วใช้หนังยางนะคะ มัดให้แน่นเลย ถ้าผมยุ่งเราก็ใช้มือช่วยนะคะ ช่วยสาง ทรงผมทรงนี้นะคะ ใช้หนังยางนะคะ สเปรย์ แล้วก็ที่ม้วนผมนะคะ สำหรับน้องๆที่ผมบางนะ มีช่องตรงนี้นะ ใส่หางม้าเข้าไปเหมือนเดิม ดึงให้ตึงนิดนึง หลังจากนั้นค่ะ ดึงช่อผม ให้มีความพองฟูสวยงามนะ เราก็จะได้แล้ว ทรงผมทรงนี้นะคะ เกล้าผมนะ โดยที่ ไม่ต้องยีผมด้วย ใช้แค่หนังยางเท่านั้นเอง สลับกันทำกับเพื่อนก็ได้เลยนะ งานบายเนียร์งานรับปริญญานะคะ ทำได้เลยนะ ไม่ผิดระเบียบ จับพาดมานะคะ ใช้หนังยางมัดค่ะ ทรงนี้นะคะ สำหรับน้องๆนะคะ ที่ผมหนานะ ผมฟูผมอยากโศก ทรงนี้ทำออกมาแล้วจะสวยเลยค่ะ แต่สำหรับน้องๆนะคะ ที่ผมบางนะ อย่างที่พี่ตันบอกก็คือ ให้เราม้วนผมนะคะ ช่วย พอเราม้วนผมแล้วผมเราจะมีวอลลุ่มนะคะ หรือว่าเราจะติดแฮร์พีซก็ได้นะคะ ผมเราก็จะพองฟูสวยงามนะคะ ผมเราก็จะหนาขึ้นนะ สำหรับน้องๆที่ผมบาง นี่เราจะค่อยๆดึงแบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เรา เราจะทำแบบนี้นะคะ ไปจนเก็บผมนะคะ สุดปลายผมเลย เราจะเก็บผมให้หมดเลย ฝั่งนี้นะ เราก็พาดมา ไว้ฝั่งนี้ ใช้หนังยางมัดเหมือนเดิมเลย ผมที่ยุ่งนะคะ เราก็เกลี่ยเขาลงไป ช่องนี้นะคะ ดึง ถ้าผมเราหลวมๆแบบนี้นะ เราดึงแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะเด้งขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็ดึงช่อผม ออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราดึงเอาไว้ก่อนนะ ช่วงแรก เห็นไหมคะ ช่อผมก็จะไล่กันมาแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะ จับช่อผมมาอีก ช่อนี้นะพาดมาแบบนี้ แล้วก็มัดกับอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะ นี่เห็นไหม หลังจากนั้นใช้หนังยางมัดค่ะ คลิปทำผมแบบอื่นๆนะคะ ผมยาวผมสั้นผมปลาบ่านะคะ เข้าไปดูย้อนหลังได้ ที่ช่อง Kanomtarn Studio เลยนะ มีทรงผมไปงาน ทรงผมรับปริญญานะคะ เข้าไปเลือกดูใน playlist ได้เลย วิธีทำผมง่ายๆค่ะ ดึงผมแบบนี้นะ เหนื่อยไหม อือฮึ แบบนี้นะ ใกล้เสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ ยังใส่ช่องอยู่นะคะ เสร็จแล้วดึง พอผมเราเหลือนิดเดียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซ่อนตรงปลายกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะซ่อนปลายนะ เรามาเก็บรายละเอียดกันก่อนค่ะ ตรงไหนนะคะที่ช่องเขาโหว่เยอะนะ แบบนี้นะ เราก็จะดึง ดึงช่อผมออกมานะ อย่างที่พี่ตาลบอกค่ะ ให้เราดึงช่อเล็กๆนะคะ จับผมนะคะนิดเดียว ถึง ถึงจะดึงออกนะ ถ้าเราจับช่อใหญ่ค่ะ เขาจะแน่นแล้วเขาก็จะดึงไม่ออกนะ แบบนี้นะ ช่อสุดท้ายทำยังไง ช่อสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวพี่ตาลนะจะใช้หนังยางมัด ตรงปลายผม เดี๋ยวเราจะซ่อนปลายกัน หลังจากนั้นค่ะ พันเข้าไป แบบนี้นะ แล้วก็แอบไว้ด้านล่างแบบนี้ ใช้กิ๊บดำนะคะ ติดซ่อนด้านในเอาไว้ค่ะ เท่านี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ทรงผมบายเนียนะคะ ง่ายๆมากเลย ใช้แค่หนังยาง หรือว่าใช้สเปรย์นะคะ ดักเอาไว้ได้เลยนะ ถ้ากลัวผมจะร่วง หรือว่าถ้าเราไปงานนะคะ เราก็เอาดอกไม้น่ารักน่ารักมาติดได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นงานรับปริญญาก็ทำเสร็จเลย ไม่ต้องติดดอกไม้แล้วนะคะ
Mind. So mama, don't stress your mind.